สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวบ้านใหม่ที่อัพบ้านอัปเดตใหม่ของไลท์โทเปียอีกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวก็จะมารีวิวกันเลย ทางเข้านะครับ ก็สวยแบบนี้แหละ สวยเกินเพราะเป็นบ้านใหม่ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางนะครับวางของได้นะครับ วางคอลเลคชันได้หลายอันเลย ครับ อันนี้ครับก็จะเป็นประมาณนี้เป็นห้องครัวนะครับ เดี๋ยวห้องนี้คืออะไร อ๋อเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำโอเค เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน เดี๋ยวอันนี้ค่อยรีวิวทีหลังก็แล้วกัน อันนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนอนนะครับ นี่ครับก็จะ เล่นคอมพิวเตอร์ได้นะครับ แล้วมันก็มีแล้วมันก็มีชุดชุดอันนี้ให้ด้วย ชุดเนี้ย แล้วแล้วมันก็เปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะ
กินอะไรกันนะลูก
ไม่รู้อะ
อ้าว กินข้าวเหรอ
ไม่หิว นี่ครับนอนได้นอนหลับได้ ต่อไปอันนี้ครับเป็นห้องน้ำนะครับสวยมาก นี่ก็เปลี่ยนได้ เป็นได้เหมือนกันเลย อันนี้ก็จะเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกัน เราจะทำให้มันดูแปลกๆ ทำให้มันดูแปลกๆ ทุกคนผมจะทำให้บ้านดูแปลกๆ
เดี๋ยวพอป้าหอนพ่อป้าหอนกลับมาจากไหน
เราลืมไปว่าห้องนี้รีวิวไปแล้ว โอเคก็รีวิวหมดแล้วนะครับสำหรับห้องบน อันนี้ไปดู โอ้โห ออกกำลังกายแน่เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกถุงพวกเทียนอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ออกกำลังกายได้ครับ โคตรโคตรเท่อะ ร่างใหญ่เกิน ก็มีแค่นี้ครับ ทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแกล้งเพื่อนนะครับ โดยการที่เราจะปิดม่านให้หมดเลย
เวลาให้แม่ต้องมีน้ำแข็ง น้ำแข็งมี เก็บได้ตรงไหน ได้ปะ ได้ เปิดเป็นไหม ไม่เป็นแล้วสิจะเปิดยังไงวะ ไม่ใช่ที่มันกินเยอะไม่อืด อืดแล้วเหรอ โหอิ่มแล้ว ไม่ใช่ไม่อืดแล้ว ไม่อืดกินยาไปส่งเลยเนี่ยสีเหลืองกับสีส้ม เออสีเหลือง อ๋อ อ๋อ ใช่ไหมไม่ใช่ พ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ทุกคนผม ผมเล่นซิกมาว่ะ
เออนั่นแหละ แม่ก็เปิดไม่เป็นว่ะมันลืมแล้ว
ทุกคน ผมเจอ online dating บ้านนี้ครับบ้านหลังนี้เอ้ย online dating อ่ะทุกคน เนี่ยปิดม่านเนี่ย เขาบอกว่าเพื่อนเข้าได้เท่านั้นผมเป็นเพื่อนเขาอ่ะผมเลยจะเข้าไป ผมคือผมเจอคน online dating อ่ะ ชั้นบนทุกคน เนี่ยโอ้ยนี่ทุกคนอยู่ห้องเนี้ย ห้องเนี้ย ทุกคนเขาอยู่บนเตียงนะผมไม่กล้าเข้าไปดูมันแบบสิบเอ็ดบวกมากอะทุกคน เขาแบบ เอาทุกอย่างเลยผมไม่รู้
น้ำกินอะไรไก่เค เอฟ ซี ป่ะ
อืม ไม่ดูทุกคน
มันกินไก่ เค เอฟ ซี เหรอ
คนโอ้โหเจอคน online dating โอ้ย เดือดจริงปิดม่านด้วยดู รีบๆออกก่อนรีบๆออก ออกไม่ได้ปะ ผมเจอคน online dating ครับทุกคน เอา บ้านตรูนี่นะ <laughs>